ครับ เราก็ต้องขอแจ้งพี่ๆ เพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ ให้ทราบ เพราะว่าผมก็ไม่ได้รับงานที่ท่านติดต่อมาทุกงานนะครับ ผมก็จะเลือกรับแต่เฉพาะที่เรานั้นไปทำให้ท่านทันนะครับ หรือระยะทางนั้นไม่ไกลจนเกินไปนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องมีภารกิจเพื่อที่จะมาเตรียมงานแล้วก็ต่องานนะครับ ก็ขอขอบพระคุณพี่ๆ เพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ ที่สนใจในงานของเรานะครับ เราก็บริการเต็มที่ แล้วก็พยายามนำเสนอผลงานแบบตรงไปตรงมานะครับ เพื่อให้ท่านเห็นรายละเอียดงานที่เราทำให้งาน เราก็จะถ่ายกันให้ดูเรียวๆ เลยนะครับ ช่วงออกอาหารนะครับ ปริมาณเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ความพึงพอใจของท่านเจ้าภาพนะครับ ถ้าเรามีเวลาเราก็จะไปสัมภาษณ์นะครับ <laughs> บางงานเราไม่ได้มีเวลาไปสัมภาษณ์ เพราะว่าเราก็ต้องรีบไปต่องานนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านครับผม ขอบคุณครับ